ศาสนพิธี ตอนการทำบุญตักบาตร การทำบุญตักบาตร พระสงฆ์ผู้เป็นพุทธสาวกดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ด้วยอาหารที่สาธุชนนำมาถวาย การทำบุญตักบาตรเป็นวิธีการถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ด้วยการน้อมนำอาหารหวานข้าวใส่ลงในบาตร ผู้ตักบาตรนอกจากจะได้ถวายความอุปถัมภ์แก่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาแล้ว ยังถือว่าเป็นการสละลดกิเลส คือความโลภที่มีอยู่ในใจ เป็นการชำระจิตใจให้อิ่มเอิบเบิกบาน การตักบาตรมีทั้งการตักบาตรแก่พระภิกษุสามเณรที่ออกเดินบิณฑบาตในยามเช้า หรือที่กระทำกันในงานบุญและงานพิธีต่างๆในวันสำคัญทางศาสนา